สวัสดีที่รัก หลังจากที่ใช้เสียงลุงแฟรงค์เล่นเกมไอช็อตไลท์มา 4 คลิปเลย <laughs> เปลี่ยนกลับมาบ้าง คลิปนี้เดี๋ยวขอใช้เสียงปกติ มาอยู่กันในเกม Scary Wheels กันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวถอดหัวใส่แว่นละเริ่มเกมกันเลย ที่กลับมาเล่นเกมนี้อีกนะครับ ก็เพราะว่า คราวก่อนเราไปได้ไม่ถึงไหนเลย คราวนี้เดี๋ยวจะไปด่านลึกๆแล้วนะ ไปไกลๆอ่ะ ใช้ตาคนเดิมนี่ก่อนนะ ไป มา คราวก่อนนะดีที่สุดได้ดาวได้จุดเหลือง15จุด ดอท อ้าวตายเร็วมากอะเมื่อกี้อะ อันนี้พาเราขึ้นใช่ไหมไปขึ้น ไปทางขวา ครับ ฟับ ลง อ่ะจุดเหลืองจุดเหลือง เอ้ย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 ไม่ทันไม่ทัน โอ้โอ้โอ้จริงๆมันก็จะขึ้นกลับมาเนาะ <laughs> ใจร้อนใจร้อน รถ ล่วง ทำไงอะรีบหนีรถไปก่อนนะ ตรงนี้ก็มีธนู อ้าว เราจะให้เราโดดไปเลย <laughs> รอดูหลุดเฟรมไปก่อน ลงไปซะ Let's go เอาตาโดดเลยอ่ะ เอา มาหน่อยจุดเหลือง แล้วไงต่อเก็บข้างบนไม่ได้แล้วด้วย โอ้ย มีอะไรปั่นๆอยู่ข้างล่างกระโดดข้ามได้ไหม เฮ้ยเอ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 ้ย เอา ควงเป็นรถไฟเหาะเลย stop <laughs> กลัวไว้ก่อนลงนะลงนะตามป้ายนะ ลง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  อ้าว เอ้ยธนู ธนู โอ้ แอะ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 ไปก่อนไปก่อน อ้าวไปไหนอะ จะว่าไปมันก็ไม่ง่ายนะ โดด ใจเย็นโดด โดด ตั้งหลักก่อน โดด โอ้ยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นน่ะ โดด อึ๊บเอ้ยไปข้างหน้าไปข้างหน้า โอ้โอ้ไอเด้งเด้งเนี่ย ช่วยดันอีกที ดุง กูหัวไปติดข้างบนอีก <laughs> โอ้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  ดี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  คราวนี้มาดี ลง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  ลงมา เอาละเก้าดวงละ ไปช้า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  ฮึบ เบรกด้วยเบรกด้วย อ้าว มันบอกอันตราย เอาให้ไปทางไหนอะ ไปทางไหน ช้าไว้ช้าไว้ช้าไว้ ช้าไว้ตั้งใจเฮ้ย มีแหลมๆโผล่มาด้วย เบรก อ่ะเสียงใครถ่ายรูป ยังไง แล้วยังไงอ่ะ อ๋อลงไปทางนี้นะ เสียงมีเสียงชัตเตอร์ด้วยอ่ะ โอ้อันนี้ไม่เคยมาเลยขึ้นเหรอ อ๋อมีลมเป่า เฮ้ยอึ๊บ อ้าว กดแล้วไง อ๋อปิดทางนี้เหรอ ข้ามนะ ฮึบ ช้าไว้ช้าไว้ช้าไว้ <laughs> ช้าไว้ช้าไว้ เอ้ยไปได้สวยไปได้สวยอ้าว ทำไมมันเหมือนเดิมอ่ะ ลงใช่ไหมลงนะ มันเหมือนเดิมเลย ใครแอบถ่ายรูปเราเหรอ เฮ้ยเฮ้ย อึ๊บ ยังไงอะ คือกดอะไรอะ กดหยุดไม่ให้ถ่ายรูปเหรอ งงอ่ะ รถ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  โอ้ เจ็บเท้าอ่ะ <laughs> ยังไงต่อ โดดนะ อ้า ไงอ่ะ ฮึบ ใจเย็นใจเย็น มันสีแดงคืออะไร Stop Stop ทำไม โอ้โดดไม่ถึงอ่ะ ลองวิ่งเต็ม speed ดู ไป เต็มที่ โดด ไอ้เฮ้ยถึง นี่ระเบิดใช่ไหม ใช่ระเบิดไหม ลอง หรือว่าเป็นปุ่มกดแล้วจะมีอะไรลงมา เหยียบนะ เหยียบนะ ลองเหยียบนะ โอ้ แล้วยังไงต่อ วิ่งใช่ไหม วิ่งไปชนฝั่งนู้นใช่ไหม ฮึบ ไปกดปุ่มนู้น โอ้ ฟุก <laughs> ค่อยๆไปอะทางเป็นยังไงไม่รู้อะไปไหนอะ ไปไหนอะ ควรยังไงอะ ต้องโดดไหม โอ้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 8 ดวงละ9 ดวงละ อึ๊บ โอ้ โหดีดีอ่ะต้องระวังหน่อยระวังหน่อยไปให้ได้เยอะ ไปทางขวา ลง ไปทางขวา อ้าว เนี่ย ไปไหนอีกอะ เดี๋ยวดูลองลิฟต์มารับสิ กลับไปทางนี้ได้ไหมแต่มันก็บอกให้เราไปทางนั้นน่ะ ยังไงขอเล่นเก็บดาวให้ได้เกิน15 ดวงนะครับ <laughs> และจะพอก่อนเหนื่อยเหลือเกิน ไปทางไหน โดดก็ไม่ขึ้นนะดิ อ๋อโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนธนู อ๋อต้องมาโดดขึ้นนี่นะ โอ้ยมันมามันบีบมันบีบโดดขึ้นโดดขึ้นโดดขึ้นแล้ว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  ตายท่านี้ตายท่านี้ ใครเล่นผ่านแล้วมาเม้นบอกหน่อย ทำยังไง เม้นใต้คลิปไม่ได้ก็เข้าไปที่เพจ Facebook ทองดีโชว์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาลิงก์เพจมาวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปพูดคุยให้คำแนะนำได้หน่อย เพราะว่าพี่ทองดีนี่ไม่ค่อยเก่งเรื่องเกมนะครับ และเกมนี้ก็งงๆใครเคยเล่นผ่าน มาเม้นบอกหน่อย ของง่ายๆหน่อย ของง่ายๆของง่ายๆสูง45อึ๊บ สูง50อึ๊บ ผ่าน ข้างล่างมีระเบิดเต็มเลย ไปทางนี้ มีทางให้ไปไหม มี อ้ายถอยค่ะถอยค่ะถอยค่ะ ลง ฮึบ เอาดวงนี้ลงมาให้หน่อยสิ อยากได้จุดเหลืองตรงนั้นอ่ะ ไปล่อมัน ไปล่อมันใกล้ๆ ขอบคุณมากเลย12แล้วครับ12แล้วครับ เฮ้ยโอ้โห เส้นยาแดงผ่าแปดเกือบตกนะ จุดเหลืองจุดเหลือง ไม่มีจุดเหลืองมีแล้วนะครับ13 สต็อป ไอทางนี้คุ้นๆว่าเราจะต้องลงไปและข้างล่างจะต้องมีแท่นให้ยืนนะครับ จะต้องลงไปให้มันพอดีนะครับ ดาวอีก2ดวงก็จะเท่านะครับโดด เอาเดี๋ยว แรงไปเปล่าแรงไปเปล่า โอ้ยเอาเราจะ โอ้เอาไปทางนี้ไม่มีทางนี้ไม่มีอ๋อทางโน้นไม่มีอ๋อ ขอดาวอีกดวงเดียวดาวอีกดวงไปทางไหนไปทางไหน ลงทางนี้เหรอโอ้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 ขออย่าเพิ่งแข็งใจไว้แข็งใจไว้ รอดาวตรงนี้หน่อยเอาโดดไม่ขึ้นแล้วอะขาไม่มีแรงแล้ว อยากได้ดาวดวงนี้อ่ะอีกดวงเดียวจะเท่าสถิติแล้วนะครับ เดี๋ยว หยุดพักสำรวจตัวเองกัน1 2 3 4 5ธนู5ดอก ฮึบ เอาละ ลงไปเอาดาวหรือกระโดดขึ้นไป โดดขึ้นไปก่อน เอาละ15ดวงแล้วครับ สถิติใหม่ครับ16ดวงครับ17ครับ โอ้ไปได้สวยอ่ะ อึ๊บโอ้ย นี่บอก stop อีกแล้ว อ่ะลงนะลง เอ้ยใช้ได้ใช้ได้20ดวง เด้ง โอ้ เยี่ยมเลยตานี้เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เอาเยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมข้างเลย รอลิฟต์กัน ลงมาเปล่า ใครโทรเรียกลิฟต์ให้หน่อยสิ โอ้ยยอมรับว่ายากจริงๆนะครับสำหรับคนไม่เคยเล่นนะครับ ใครที่มีประสบการณ์เคยเล่นเกม Scary Wheel นะครับผ่านไปด่านลึกๆนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่เมื่อกี้เราผ่านไม่ได้แล้วมีเคล็ดลับบอกแล้วก็ช่วยไปคอมเมนต์บอกหน่อยในเพจ Facebook ทองดีโชว์นะครับ ใต้โพสต์ไหนก็ได้หรือ inbox มาบอกก็ได้นะครับอยากผ่านด่านลึกๆเหมือนกันเดี๋ยวคลิปหน้าลองมาเล่นคุณแม่ทองดีปั่นจักรยานกันบ้างคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ